สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal นะครับวันนี้เราจะมีรถใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วก็คือเป็นรถกองของเรานั่นเองเตรียมจะปลดระวาง stream ของเราเพื่อที่จะมารถตู้นะครับ Vellfire ปี สองพันสิบเอ็ด <laughs> คือจริงๆแล้วเราอยากได้ประตูสไลด์แล้วก็จริงๆคุณนุ่นน่ะเขาอยากที่จะไปต่างจังหวัดแบบมั่นใจแล้วก็นั่งสบายๆคันใหม่ของเรานะครับคร่าวๆคันนี้ก็ คือเพิ่งได้มาสภาพยังดีน็อตไม่เคยถอดก็อาจจะมีแบบไฟที่เริ่มเหลืองนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งขัดกันนะครับ แล้วก็รถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณแสนหก ก็คิดว่าน่าจะยังโอเคอยู่จากที่ลองขับมาแต่ประเด็นตอนที่เราซื้อน้ำมันขึ้นโหดมากเดี๋ยวค่อยมาลองดูว่าเขาจะกินน้ำมันขนาดไหนเนาะมันไม่ใช่ตัวไฮบริดด้วยไงมันก็เป็นตัวเบนซินธรรมดาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีเรื่องเรื่องน้ำมันแต่คันนี้สภาพยังดูโอเคอยู่นะครับตอนแรกอะนะเราอยากได้สีดำกับขาวแต่ช่วยไม่ได้มันไม่มีเราก็เทาก็ได้เราเป็นรถที่จะเอาไว้ลุยไงถ้าสีขาวอย่างคันนู้นอะเอาจริงพอเราไม่ล้างมันก็ค่อนข้างเป็นคราบง่ายไงแล้วก็ออกเหลืองๆนิดๆใช่ไหมถ้าจะเป็นสีดำ เอฟ เค เราก็ใช้อยู่ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับรถสีดำขนแมวลั่นแน่นอนอย่างคันนี้มันมีรอยมาบ้างมันยังแทบจะมองไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมมันอย่างมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าน่าจะโอเคกว่าแต่ เวลาเราออกกองอ่ะพอ เป็นภายในครีม ก็ต้อง ลุ้นกันนิดนึงเนาะ ก็ส่วนตัวเบาะของเรารุ่นนี้มันยังไม่ใช่มิกกี้เมาส์เราจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่อยากจะได้มิกกี้เมาส์นะครับเพราะว่า เน้นเรื่องการทำงานของเราคือมิกกี้เมาส์เนี่ย มันนั่งสบายก็จริงแต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างสูงเวลาเราจะเอี้ยวทำงานเนี่ยจะยากเราก็เลยว่าเออมันไม่จำเป็นก็เลยเลือกเป็นแบบนี้แต่สีครีมเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่ามันจะเละขนาดไหนประตูที่เราต้องการก็คือประตูสไลด์นี่แหละเราสามารถแบบเปิดไป rolling ถ่ายได้ก็เลยเลือกที่จะเป็น Vellfire คุณนุ่นชอบด้วยคุณนุ่นนั่งสบายภายในก็ยังโอเคอยู่สำหรับด้านหน้าจริงๆเราก็ใช้ด้วยแล้วก็พี่หมีขับด้วยนะครับ แต่ เขาเรียกไงจุดอ่อนของเอาผาด Vellfire ปีประมาณนี้หรือตัวสองศูนย์เนี่ยมันจะเรื่องคอนโซลเหนียวแต่คันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับจากการทำใหม่หมดแล้วคือจริงๆเราก็เพิ่งได้มาไม่กี่วันลองขับไปได้เล็กๆน้อยๆเองนะครับแต่ส่วนส่วนตัวแล้วชอบเพราะว่าล่าสุดก็เอาแบบเพื่อนๆ ขับไปเที่ยวนั่งกันเต็มที่เลยยังไม่ได้เริ่มที่เราจะไปลุยงานจริงๆนะตอนนี้เราแบบเอามาลองใช้ พาคุณนุ่นนั่งพาเพื่อนๆนั่งไปก่อน แล้วก็ตอนแรกก็แก้ตรงนี้นิดนึงแล้วแหละ แต่เราก็ไม่แปลกใจเลยที่ที่ตรงข้างล่างเราตรงนี้มันจะพังบ่อยเพราะว่ารถมันสูงรถมันสูงใช่ไหมจังหวะเราลงเราก็จะลูดเขาก็จะลูดลงกันอ่ะคือของเก่าตรงนี้มันพังไปแล้วนี่เขาแก้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวตอนพี่หมีขึ้นไปนั่งก็รู้นะครับว่าส่วนใหญ่หลังๆเราไม่ค่อยได้ใส่ยีนนะคิดว่าเบาะครีมไม่น่าเป็นปัญหากลัวอย่างเดียวถ้าใส่ยีนอ่ะสียีนตกใส่เบาะครีมนี่เรียบร้อยนะ ไฟก็จะเป็น clear เนอะมันก็ดูสะอาดดีผมเลยชอบผมจริงๆ Vellfire ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่เราชอบหน้าตัวสามสิบมากกว่าแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยสวยซึ่งตอนนี้เราเพิ่งได้รถมาพี่บอมก็เด้งมาแล้วแปลงเลยไหมเป็นสามสิบเลยไหมเราบอกว่าอย่าพึ่งครับเราขอบู๊ก่อนแล้วก็เอามาถึงเราก็เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนของ streetmetal นะอันนี้ก็ยังมีขายอยู่ถ้าใครยังไม่มี สั่งซื้อกันได้ใน Line at streetmetal นะครับขายของเรานิดนึงประตูมันไม่ใช่ประตูไฟฟ้ามันแค่เป็นดูดไฟฟ้าเฉยๆ วันนี้เราก็ขนอุปกรณ์กล้องเรามา แต่เราพับไปข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็เผื่อไว้จริงๆถ้าเราทำงานจริงอ่ะเราน่าจะพับสองข้างเพราะว่าเราขนของได้เยอะกว่าแต่ถ้าถ่ายงานจะแค่นี้ก็พอแล้วแหละแต่ถ้าเราไปออกเขาเรียกไงออกบูธเราก็น่าจะพับสองข้างใส่โต๊ะใส่อะไรได้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราเลือกเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อขนคนเรามาขนของอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับ Vellfire เป็นรถกองคันใหม่ของทาง streetmetal นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปแล้วกันตอนนี้คนสนับสนุนมาแล้วได้แต่ยังไม่แต่งนะ ขอขอบอกไว้ก่อนว่าไม่แต่งจะขอเดิมๆครับอะไรที่เป็นเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยโอเค แน่ดูด พอดีได้รถใหม่แล้วก็มีของมาใหม่พอดีเน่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  อันนี้จริงๆก็คือเป็นพวงกุญแจ ของเอ้ยเขาเรียกนะกุญแจของคันนี้แต่อันนี้ก็คือ lanyard อันใหม่ล่าสุดของ streetmetal นะครับผม ก็น่าเป็นไง ลวดลายสวยงามกรีนเป็นสีส้มแล้วก็มีโลโก้ของเรานะครับอันนี้เป็นอันใหม่ล่าสุดเลยอันนี้นะครับสองร้อยห้าสิบส่งอีกห้าสิบบาทเนาะอ่าก็มาสั่งซื้อกันได้ใน Line at streetmetal นะครับผม ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงต้องหาตังค์เติมน้ำมัน Vellfire หน่อยสำหรับ Vellfire เราก็ประมาณนี้เราไม่อยากได้รีวิวเยอะนะเพราะว่าก็เคยเห็นหลายๆคนในหลายๆช่องเขารีวิวไปแล้วเราก็แค่แนะนำตัว รถกองคันใหม่ของเราส่วน พอคันใหม่มาคันเก่าก็ต้อง ปล่อยนะครับก็เสียดายเหมือนกันตอนแรกก็มีคนทักเราว่าพี่แบงก์ก็เอาคันนี้ไป stand ไปนู่นนี่นั่นผมไม่ไหวจริงๆนะครับมันเริ่มหลายคันแล้วเราดูแลไม่ไหวเราเลยอยากหาคนที่มาดูแลรถกองของเราต่อนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็ถ้าใครตามอยู่ก็จะพอรู้คร่าวๆนะว่าผมทำอะไรไปบ้างสีเพิ่งทำมาใหม่ก็คือเพิ่งเก็บมาใหม่จากพี่ใหม่ซึ่งเราใช้เป็นสี เอ็น เอส เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับ part ก็เป็นโมดูโลลิ้นหน้าโมดูโลข้างโมดูโลแล้วก็ท้ายโมดูโลนะครับซึ่งจะเปลี่ยนทั้งกันชนเลยรวมถึงกระจังหน้าของเขาด้วยไฟก็ได้มาจากเจกแล้วเราก็ทำการขัดไปใหม่แล้วรอบหนึ่งนะครับก็ยังถือว่ายังใสอยู่ใหม่ weather guard แล้วก็เพิ่งไปซื้อมาใหม่ก็เป็น weather guard แท้จากญี่ปุ่น อันนี้ก็ rack หลังคาถ้าใครตามอยู่เราก็ได้มาจากของเจกน้องของเรานี่เองซึ่งเราก็เอาใส่ไว้แหละแต่ก็เผื่อถ้าคนเอาไปก็ได้ใช้จริงๆแหละเพราะว่าใช้ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้มันเป็นของแท้มาจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่หลายๆอย่างเนี่ยก็จะเป็นของที่เราได้มาจากทางญี่ปุ่นเนาะชุดโมดูโลของเราเราก็เปลี่ยนทั้งกันชนไปเลยแล้วมาด้วยแก๊ปหลังด้วยนะครับแก๊ปหลังแล้วก็ยังเป็นของโมดูโลตรงนี้ก็ที่ตอนแรกมันหลุดพี่ใหม่ก็แก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ บราวฟุ้งนะครับเราใช้บราวฟุ้ง รุ่นอะไรผมจำไม่ได้แต่รู้สึกจะหลังเท่าไหร่นะแปดสิบได้มั้ง หลังหลังแปดสิบหน้าสักหกสิบหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าใหม่กิฟห้องเครื่องกันดีกว่าครับ วายร้อน <laughs> เราก็ยังไม่ได้เช็ดอะไรมากนะเพราะเราก็ใช้งานกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน เครื่องถ้าใครดูเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วจาก power bank เราก็ไปเอาเครื่องมาจากเจกนี่แหละ เป็น เค ยี่สิบ เหมือนเดิมตรงรุ่นของทาง Stream เขานะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเกียร์เพราะว่าเราเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วแล้วก็มีแอบทำสีเล็กๆน้อยๆนะครับ มีของแต่งนิดหน่อยจากดอปคาร์ช็อปอาจจะมีตำหนิบ้างที่มีน้ำมันเบรก มาโดนนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยส่วนที่เหลือยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าช่วงล่างเราก็เช็คกันไปใหม่แล้วรอบหนึ่งนะครับภายในเราเปลี่ยนภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นของตัวนอกมันน่าจะเป็นของตัวใหม่กว่านี้ก็คือตัวตากลมนะครับเป็นสีน้ำเงินทั้งคันพวงมาลัยผมเปลี่ยนมาเป็นของ Odyssey แล้วแต่ว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยจริงๆมันใช้ไม่ได้นะมันก็คือใช้ได้เพื่อความสวยงามนั่นเอง แล้วก็ไมค์เราไม่ได้เปลี่ยนไมค์เรายังเป็นไมค์เดิมอยู่ของตัวท็อปของ Stream เองของตัวตาเหลี่ยมเนี่ยแหละก็ที่มันจะเป็นเหมือนกรอบคาร์บอน ตอนนั้นเราเอามาให้พ่อเครื่องเสียงก็เป็น Pioneer แล้ว เปลี่ยนเป็น Pioneer มีบลูทูธมีอะไรมีไมค์มาให้พร้อมแล้วแหละหลักๆจะนี่ความหล่อของเราคือภายในของเราสภาพมันยังดีอยู่เลยเจกหามาให้ตอนนั้นน่ะ ที่เป็นชุดสีน้ำเงินแล้วก็จะมีที่ไว้ของตรงนี้ด้วย เราไว้อะไรอยู่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย เออ ไม่ได้เอาตรงนี้ออกกันด้วย เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เรียวเรียว
เออเรียวจัด อันนี้มันเป็นก็เหมือนเป็นที่เท้าแขนไปในตัวแล้วก็เป็นที่เก็บของนะครับ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกัน เอาจริงด้านหลังนี่น่าจะใหม่มาก เพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันข้างหน้าเนาะ ข้างหลังเราจะนั่งเฉพาะตอนที่ถ่ายงาน เป็นเหมือนกันนะครับ สีน้ำเงิน แผงข้างของเรานะครับ ตรงข้างพี่หมี ก็เปลี่ยนครบหมดเลย จะเป็นตัวน้ำเงินเหมือนกันหมดนะครับ ได้ไปก็คุ้มแล้วไอ้พวกภายในพร้อมที่จะ ใช้งานเลย จะดึงมาก็เป็นที่เท้าแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ ไม่เคยได้ใช้เลยอันเนี้ย ตอนที่สาม ซึ่งเอาจริงๆปะ อันนี้ต้องใหม่มากๆ เพราะว่าเราไม่เคยได้ใช้เลย นี่เพิ่งจะเอามาเปิดให้ดูวันนี้เลยนะ ปกติเราจะปิดลาบไปเลยเพื่อที่จะไว้วางของอย่างเดียวนะครับ อันนี้มันเป็นตอนที่สาม แต่ว่า Stream มันไม่มีแอร์หลังเนาะ อาจจะร้อนนิดนึง ส่วนใหญ่เด็กนั่งได้นะครับ นี่เราเปิดเอาไว้แล้ว เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้คันนี้ออกกอง ก็จะเปิดให้อย่างนี้สำหรับคนที่ อ่า ซื้อไปนะครับ จะได้ เอาไปใช้ อันนี้ก็คร่าวๆสำหรับ Honda Stream ที่ผมอยากจะหาคนมาดูแลต่อ คือรถผมใช้เอง แล้วก็ทำอะไรไปค่อนข้างหลายอย่างแล้ว เอาจริงๆนะ Stream เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ คือเราจะไปทำแตนก็สวย เราจะไปเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานจริงก็สวยนะครับ หลายๆอย่างอะไรเนี่ยไม่แพงมาก เครื่องก็ยังมีให้เลือกแบบมากมายตามท้องตลาดเชียงกง ดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็คอยหมั่นดูแลเรื่องเกียร์หน่อย เพราะว่าจุดอ่อนของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือเกียร์ แต่ว่าคันนี้ทำการเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันใหม่เนาะ ถ้าใครอยากสนับสนุนอะไรข้อความมากันได้นะ เผื่อที่แบบว่าสามารถยัดลงในคันนี้ได้ สนุกสนุกกัน หลังจากนี้เราก็จะเป็นคัน Vellfire คันใหม่ของเรานั่นเอง โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะเป็นคลิปเบาๆ คือเราจะมาแนะนำลูกคันใหม่ของเรากับ หาคนดูแลคันเก่าเรานะครับ วันนี้ไปละ เจอกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ streetmetal ด้วยวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย